เก่งมากเลยไอ้
เก่งมากเลยค่ะ อันนี้น้ำ น้ำส้มเย็นๆเลย
แหมคู่รักสุดฮอต ข่าวลือที่พวกแกตกลงคบกันเนี่ยดังไปถึงมหาลัยข้างๆเลยนะ
ถ้างั้น เราไปฉลองกันดีไหมคะ ไปไหม
เฮ้ยไปดิแต่ว่ารอบเนี้ยฉันขอเลิกร้านบ้างนะเฮ้ยไปเว้ยไอ้
เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรกันอะไอ้ เราสองคนคบกันไม่ใช่หรอ นี่อะไรอะ
ดอกกุหลาบให้เธอไง
ฉันไม่ได้บอกว่าอยากได้ดอกกุหลาบซะหน่อย
โอเค งั้น เอาไปให้สาวคณะอื่นก็ได้ สาวคณะแพทย์เล่นตัว
ก็ลองดูสิ นายตายแน่
ล้อเล่นหน้า เราจะทำอย่างนั้นได้ไงอะ ไม่ว่าจะสาวคนไหนในมหาลัยเนี้ย ก็ไม่มีใครสวยเท่าเธออีกแล้ว
ทำเป็นพูดดี
ชอบไหม นี่
ไอ้เล่นอะไรอ่านหนังสืออยู่
ก็มันน่ารักนี่ ก็อย่างที่โมเดลพูด ตอนนี้ฉันกำลังคบกับพิม
เนี่ยเยนุช คิดว่าผู้ชายอย่างไอเนี่ย จะคบแกจริงเหรอ คิดว่านักเรียนแพทย์เนี่ย จะเทียบชนชั้นอย่างพวกเราได้เหรอ อีนางเด็กทุน ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นการเล่นสนุกของคนรวยเท่านั้นแหละ
จริงเหรอไอ้
ฉันจะโกหกแกทำไม
ฉันไม่ได้ถามแก นายแค่เล่นสนุกเท่านั้นเหรอ
อืม ฉันแค่เล่นสนุก
จบนะจ๊ะ ไปเถอะค่ะไอ
เออ คือ ฉันยังว่างนะ ถ้าเธออยากมีใครสักคนนะ
ฉันอยากอยู่คนเดียว
ญาติคนไข้รอข้างนอกนะคะ ญาติคนไข้รอข้างนอกก่อนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
นุช
หมอนุชคะ คนไข้กินยาเกินขนาดมาค่ะ
โอเค
เฮ้ย ไง นั่นมันนุชนี่หว่าเออหลังจากเรียนจบไปเลยก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นคุณหมอในโรงพยาบาลดังเลยว่ะโคตรสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยไอ้ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่อ่ะแกเลิกคิดไปได้เลยนี่ แค่นะพิมพ์ยังต้องกินยาจนเข้าโรงพยาบาลเลยนี่ถ้าแกคิดจะไปสานต่อกับยายนุชเนี่ยนะมีหวังงานเนี้ยโลกถล่มแน่ โอ้
นี่มันอะไรกันอ่ะ ฟื้นขึ้นมาก็ละวาดเลยเหรอ
แล้วใครใช้ให้เด็กทุนนี่มารักษาพี่มาฮะ
นี่พิมพ์ตอนนี้นุชเข้าเป็นหมอแล้วนะแล้วก็เก่งมากด้วยเธอควรขอบคุณหมอนุชนะ
ไม่ พิมพ์จะไม่ขอบคุณมัน มันรักษาพิมพ์พิมพ์ก็จ่ายเงินมัน จะเอาเงินเท่าไหร่ว่ามาเลย
ฉันมีหน้าที่รักษา ไม่ได้มาเก็บตังค์ใคร ถ้าเธออยากจะจ่ายเงิน ก็ไปจ่ายเคาน์เตอร์ข้างล่างนู่น
ปากดีนี่ ลืมไปแล้วเหรอว่าทุกวันนี้ที่เรียนจบมาเป็นหมอได้เนี่ยก็เพราะว่าทุนจากครอบครัวฉันไง
ฉันไม่ลืมหรอก แล้วฉันก็ทำงานคืนทุนจนครบหมดแล้วด้วย
ขอบคุณมากนะนุช
ปล่อย เดี๋ยวใครไม่เห็นเข้าจะดูไม่ดี
ไอติดต่อนุชไม่ได้เลยอะ ตั้งแต่เรียนจบมา ไอพยายามติดต่อนุชทุกช่องทางเลยนะ
ไอจะติดต่อหนูทำไมอ่ะ ในเมื่อไอก็มีพิมพ์อยู่แล้ว ไอไม่ควรทำแบบนี้นะ ไอควรไปดูแลพิมพ์เขาให้ดีอย่าให้พิมพ์เขาคิดสั้นแบบนี้อีก
ไอพยายามจะเลิกกับพิมพ์หลายรอบแล้วนะ แต่ครั้งเนี้ย ไอจะตัดขาดพิมพ์พิมพ์ก็เลยทำแบบนี้ไง
อย่าทำแบบนี้เลยนะไอ ครั้งก่อน ไอก็ทำนุชเจ็บปางตายอ่ะ ครั้งนี้ก็มาพิมพ์อีก ไอจะใจร้ายไปถึงไหนอ่ะ
คือว่าไอ
ไอไม่ต้องพูดอะไรแล้วหนูไม่อยากฟังนุชเหนื่อย แล้วก็ไม่ต้องติดต่อนุชมาอีก พรุ่งนี้พิมพ์ก็กลับบ้านได้แล้วนุชขอตัวนะ
ไอ้ ไอ้ พิมคิดว่าไอจะไม่มาซะแล้วอะ
เป็นไงบ้าง
ไอ
ดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วอะ ไอ เราไปทานข้าวข้างนอกดีไหม พิมจะได้โทรจองร้านให้ แอะ นี่ วันนี้ไม่ต้องตามไปเป็นก้างขวางคอฉันเลยนะวันนี้ฉันจะไปกับแฟนสองคน
พิมพ์
ฮะ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ อีกแล้วเหรอไอ้ เพราะยายนั่นใช่ไหม ทำไมอ่ะนี่มันก็ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วเมื่อไหร่ไอ้จะลืมมันแล้วรักพิมพ์สักทีอ่ะ
ใช่ เพราะนุช เราพอกันแค่นี้เถอะ อย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้เลย พิมพ์ก็รู้นี่ ว่าระหว่างเรามันคืออะไร ไอจะมาบอกพิมพ์แค่นี้ ไอไปก่อนนะ
ก็ได้ ถ้าไอ้ก้าวขาออกจากบ้านพิมพ์จะตายให้ดู
พิมพ์เลิกใช้วิธีแบบนี้เถอะ เพราะว่ามัน ไม่ได้ผลหรอก
ไอ้ไอ้ ไม่ไปอ่ะไอ้อยู่กับพิมนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้